สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ครัวเรือนของนางบุญช่วย จันทรสุวรรณ หมู่ที่ สาม ตำบลนาพรุ อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต มีการปลูกผักสวนครัวสำหรับบริโภคในครัวเรือน และแบ่งปันเพื่อนบ้าน เพื่อสร้างความเอื้อเฟื้อในหมู่บ้านและชุมชน ซึ่งผักสวนครัวที่ปลูกบริเวณบ้าน ได้นำมาประกอบอาหาร และเป็นผักที่ปลอดสารพิษ เช่น มะนาว มะเขือ ตะไคร้ พริกขี้หนู เป็นต้น